สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าก็จะคุยถึงเรื่องดาวเสาร์เดินวิปริตซึ่งเดินผิดปกตินั่นเองนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเดินวิคลกตินะคะ ก็จะส่งผลอย่างไรบ้างต่อลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีกุม และลัคนาราศีมีน ซึ่งดาวเสาร์จะเดินวิปริตตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งวันนี้วันที่ เก้า แล้วที่แม่หมอทำคลิปไปนะคะ ก็เริ่มเดินมนมาตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน ถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน เดินมนหมายความว่า นิ่งอยู่กับที่ ย่ำอยู่กับที่ เคลื่อนที่แบบช้าๆ ไม่ค่อยเคลื่อนไหว ลัคนาราศีมังกร ดาวพระเสาร์ก็เป็นตัวตนตนุรักษ์ของดาว ชาวลัคนาราศีมังกร ทำให้ในช่วงจังหวะนี้ที่ชาวลัคนาราศีมังกร ซึ่งเป็นดาวพระเสาร์นั้น ได้ย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สอง ปีครึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีความเข้มแข็งในเรื่องของการหาเงิน มีความขยันขันแข็งในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการหารายได้เข้าสู่ครอบครัวเข้าสู่ตนเองนะคะ แล้วก็มีการเงินเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรมากมาย มากกว่าช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบแปด นะคะเพราะว่าเรื่องของการเงินนั้นในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวมนนั้น การเงินก็หยุดนิ่งชะงัก หมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรก็อาจจะไม่ค่อยมีเงินเข้ามาสู่ตัวเองสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้ หรือชาวลัคนาราศีมังกรก็ไม่ชอบไม่ค่อยที่จะ ขนขวายในการหาเงินหาทอง ไม่ค่อยหารายได้ อยู่นิ่งๆ อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ไม่ค่อยกระตือรือร้นในการหาเงิน อาจจะมีเงินอยู่แล้วก็ได้เลยไม่อยากหาเงิน ไม่ค่อยขนขวายสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หลังจากวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน ดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มพักแล้วนะคะ พักหมายความว่าถอยหลัง เมื่อดาวถอยหลังทำให้ดาวอ่อนพลังลง ตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรก็จะมีความอ่อนน้อยด้อย พลังลงนะคะ มีการเบื่อหน่าย มีการเกลียดค้าน มีการที่อาจจะ ไม่ค่อยมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการหาเงิน ไม่ค่อยที่จะขนขวาย ไม่ค่อยที่จะเข้มแข็ง ไม่ค่อยที่จะพยายามในการหาเงินสักเท่าไหร่ หรือการเงินอาจจะมีการติดติดขัดขัดไม่ได้ดั่งใจชาวลัคนาราศีมังกรก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ รายได้ที่พยายามที่จะหามาก็มาได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเป็นช่วงขาลงในช่วงของที่ดาวเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ดาวก็จะหมุนอีกครั้งเป็นเวลา สิบสี่ วัน ทำให้ในช่วงจังหวะนั้น ดาวก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการย่ำกับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆก่อนที่จะเดินหน้าตามปกติต่อไปหลังจากวันที่เจ็ดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะสอง สาม สี่ ห้าเดือนนี้นะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของการเงินควบคุมการเงินแล้วก็มีการวางแผนวางแผนไว้ล่วงหน้าสำหรับการบริหารการจัดการในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนใครที่ต้องการที่จะกลับไปหาคนรักเก่าๆก็เป็นไปได้ด้วยในช่วงจังหวะที่ดาวเดินวิปริตเดินถอยหลังเดินพักนั่นเองนะคะ สามารถที่จะกลับไปต่อรอง ไปปรับความเข้าใจแล้วก็ไปคิดถึงคนรักเก่าๆอยากคืนดีกับคนรักเก่าๆก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะมีโอกาสที่จะกลับไปหาคนเก่าๆได้นะคะสำหรับ สำหรับคนที่ยังมีปัญหาในเรื่องของความรักที่ยังมีความไม่เข้าใจกันต้องปรับตัวปรับใจเข้าหากันแล้วก็ไปพูดคุยกันเพื่อจะได้ตกลงกันว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับในช่วงจังหวะที่ดาวเดินพักเดินถอยหลังแล้วก็เดินมนนั่นเองนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรส่วนลัคนาราศีต่อไปก็คือลัคนาราศีกุม ดาวพระเสาร์ของชาวลัคนาราศีกุมนั้นเป็นภพวินาศนะวินาศนะหมายถึงการอยู่เบื้องหลังความเสียหายการความเดือดร้อนอุบัติเหตุหรือการเดินทางไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลเข้าทับตัวทับตนตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปสองปีครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงของสองปีครึ่งนี้ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรืออาจจะมีความเดือดร้อนอาจจะมีการที่ต้องอยู่แบบลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นหรือ ถ้าไม่ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็อาจต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของอุบัติเหตุไว้ด้วยก็ได้นะคะในช่วงจังหวะนี้สองปีครึ่งแต่พอช่วงจังหวะวันที่สามมิถุนายนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนั้นดาวพระเสาร์ได้เดินมนนะคะมนหมายความว่าย่ำอยู่กับที่นิ่งอยู่กับที่ไม่เคลื่อนที่ไม่เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นความเสียหายวินาศนะหรือการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ยังไม่มีการกระเตื้องไม่มีการเดินทางยังไม่มีการคืบหน้าในเรื่องของการที่จะไปติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือการที่จะมีความเดือดร้อนเข้ามา อ่ามันยังย่ำอยู่กับที่นะคะยังไม่เคลื่อนที่ถ้าเคลื่อนที่ก็เคลื่อนที่แบบช้าๆก็อาจจะมีความเดือดร้อนแบบนิดๆหรืออาจจะมีการที่เอ่อไม่ยังมีผลตอบรับในเรื่องของการที่จะไป เอ่ออยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศที่แน่นอนสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้แต่พอหลังจากวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงจังหวะนี้ดาวพระเสาร์จะเริ่มพักแล้วนะคะ หมายถึงว่าถอยหลัง เมื่อดาวถอยหลังทำให้ดาวอ่อนพลังลง เมื่อดาวเสาร์ดาววินาศนะอ่อนพลังลงทำให้ในเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล เรื่องของการอยู่เบื้องหลัง เรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของความเดือดร้อน ก็จะอ่อนพลังลงด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มีความคาดหวังจะไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลในช่วงจังหวะนี้ ก็อาจจะชะงักไปก่อนนะคะ ต้องรอไปก่อน ต้องรอให้ดาวเดินปกติก่อน หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เอ่อ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวก็จะมนอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา สิบสี่ วันจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการที่ดาวอยู่นิ่งอยู่กับที่มีการตัดสินใจ มีการที่คิดว่าจะไปดีหรือไม่ หรืออาจจะเป็นการที่ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความเสียหาย ไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุ ไม่มีเรื่องของการเดินทางในช่วงจังหวะนี้ แต่หลังจากวันที่ เจ็ด มิถุนายน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปแล้ว ดาวก็จะเริ่มเดินปกติแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนั้นเป็นต้นไป ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการ ติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ อาจจะได้ไปติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือไปอยู่แดนไกล หลังจากวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมมีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข แก้เคล็ดโดยการที่จะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็โดยการทำบุญทำทาน หรืออยู่เบื้องหลัง หรือบริจาคเงินให้กับมูลนิธิปอเต็กตึง เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับคนอื่นก็จะทำให้ลดเทาเบาบางในเรื่องของความเสียหายได้ด้วยในช่วงของที่ดาวพระเสาร์เข้าสู่ตัวตนทับตัวทับตน หรือไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเป็นการแก้เคล็ดเสียนะคะ ส่วนลัคนาราศีสุดท้ายนั้นก็คือลัคนาราศีมีน ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นเป็นเรือนลาภะโชคลาภลาภผลผลประโยชน์ เข้าสู่เรือนวินาศนะสองปีครึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปนะคะ ทำให้ในเรื่องของลาภผลก็ได้มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล หรือจากการทำงานอยู่เบื้องหลังจากความเสียหาย จากการนำบ้านทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างมารีโนเวทใหม่ หรือจากการทำงานอยู่แบบคอย support อะไรพวกนี้ ก็จะก่อเกิดลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีมีน แต่พอช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนั้น ดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มเดินผิดปกติแล้วนะคะ จะมีการเดินมนประมาณ สิบห้า วันตั้งแต่วันที่สามมิถุนายนจนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายน มนหมายความว่าหยุดนิ่งอยู่กับที่เคลื่อนที่แบบช้าๆ ไม่ค่อยคืบหน้าในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล ในเรื่องของเกี่ยวกับโชคลาภที่มาจากเรื่องของความเสียหาย เรื่องของการที่อาจจะเป็นลักษณะของการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของอยู่เบื้องหลังอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็พอวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน ดาวพระเสาร์ก็จะพัก พักหมายถึงถอยหลังนั่นเอง เมื่อดาวถอยหลังทำให้ดาวอ่อนกำลังลง เรื่องของโชคลาภ ดาวพระเสาร์เป็นดาวลาภะโชคลาภความสำเร็จก็จะลดน้อยถอยลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความเสียหายหรือการทำธุรกิจในเรื่องของการติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรืออยู่เบื้องหลัง หรือเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายหรือเกี่ยวกับทรัพย์สินที่นำมารีโนเวทใหม่อะไรพวกนี้ก็จะก่อเกิดเรื่องของการชะงัก เรื่องของการที่ไม่ได้ดั่งใจชาวลัคนาราศีมีนไม่ค่อยได้ผลประโยชน์กลับคืนมาสักเท่าไหร่ ผลประโยชน์อาจจะติดติดขัดขัดลาภผลไม่ค่อยมีมาสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวเดินพักนั่นเองนะคะ แล้วก็พอช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนั้น ดาวก็จะมีการมนอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา สิบสี่ วัน เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีการพิจารณา จะมีการตัดสินใจ จะมีการคิดไตร่ตรองในเรื่องของการ หาผลประโยชน์เรื่องของลาภผลว่าจะ ทำอย่างไรต่อไปนะคะแต่หลังจากวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มเดินปกติ ก็จะก่อเกิดลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีมีนต่อไปนะคะ ซึ่งในช่วงของเอ่อตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนเป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนั้น ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีกุม และลัคนาราศีมังกรได้มีความอดทน ได้มีการวางแผนวางแผนไว้ล่วงหน้าสำหรับการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆ ที่แม่หมอกล่าวไปข้างต้นนั้นนะคะ และขอให้โชคดีทุกท่านวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดี